คือคลิปนี้มันเป็นคอนเทนต์ที่ผมได้มาด้วยความบังเอิญนะครับ ผมไม่รู้ว่าไอสิ่งที่ผมทำอ่ะแม่งโคตรเก่งนะเว้ยทุกคนก็นั่นแหละครับ Grand Slam augment แรกนะ ที่จะทำให้ตัว Luchador เราเริ่มเกมมามันจะกระโดดไปทับหน้าฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วตอนนั้นผมแอบคิดแล้วว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราใส่ Luchador แบบทุกตัวในบอร์ด แล้วถ้าเกิดมันลุมโดดทีเดียวในตอนต้น fight อ่ะมันจะตายหมดบอร์ดเลยไหมผมก็เลยอยากลองเล่นดูขำๆนะในมันก็เลยออกมาเป็นคลิปนี้ในที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าความโหดของ Luchador โดดทั้งบอร์ดมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรเกรียน แล้วถ้าเกิดทุกคนเจอไอ augment Grand Slam augment แรกกันอะผมแนะนำเลยว่าเอามาเล่นเลยแม่งโคตรสนุกนะครับทุกคน แล้ววิธีการเล่นมันไม่ได้มีอะไรเลยเว้ยขอแค่ลงตัว Luchador ลงไปในบอร์ดให้เยอะที่สุดอะยิ่งเราขึ้นเวล9เวล10ได้ลงตัว Luchador ให้ได้เยอะเท่าไหร่แม่งจะยิ่งเก่งนะครับเนี่ยตอนนี้ผมเวล3ใช่ไหมผมลง Luchador ไป3ตัวนะคือนา2ตัวมอนโด1ตัวนะครับแม่ง win streak เฉยเลยเจอพวกบ้านแข็งๆแค่ไหนก็ไหวนะครับเห็นปะเนี่ยกระโดดไปทีฝั่งตรงข้ามเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วอะคือเราตัดเลือดฝั่งตรงข้ามไปได้โคตรเยอะเว้ยตอนต้น fight อะนะฝั่งตรงข้ามแบบ frontline เลือดเหลือครึ่งเดียวเงี้ยไอ้พวกตัว Luchador เราก็ลุมตีแล้วแม่งก็ตายไปเลยเห็นไหมเนี่ยบางทีโดดตายไปเลยก็มีนะครับ <laughs> ยิ่งเวลเยอะใส่ตัว Luchador เยอะแม่งก็โดดตายเลยได้เลยนะที่ผมคิดอยู่ตอนนั้นนะผมก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้ผมเลยตัดสินใจที่จะ roll นะเพราะว่าเงินผมเกิน 50 แล้วล็อบบี้นี้เป็นล็อบบี้ปูนะครับที่จะทำให้เงินเรามันเยอะมากยิ่งขึ้นนั่นแหละผมก็เลยอ่ะโอเคเงินเกิน 50 แล้วเดี๋ยวลอง roll หาตัว Luchador เพิ่มสักหน่อยแล้วกันได้มาเป็นนา2ดาวนะครับแต่ผมจะไม่ทำ3ดาวนะผมจะทำอย่างน้อยคือ 7 ตัวครับก็คือ 2 ดาว 2 ตัวแล้วก็ 1 ดาวอีก 2 ตัวอะไรแบบนั้นนะครับไม่ทำเป็น 3 ดาวใส่ในบอร์ดนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดอย่างที่ผมโม้หรือเปล่า ทุกคนก็น่าจะเห็นไปในหน้าปกแล้วนะครับว่าผม win streak ไป 20ไอ้เหี้ย comp แบบนี้ win streak 20 ว่าแต่ <laughs> โคตรเกรียน โอเคอันนี้ก็จบ stage 2โดยที่ win streak ยาวๆก็นั่นแหละครับ ตามที่บอกไป win streak 20 ก็คือไม่มีแพ้เลยระหว่างเกมผมชนะเลือดร้อยได้ด้วยนะเกมนี้นะครับ แต่มันจะไม่เลือดร้อยก็เพราะว่าอะไรเดี๋ยวไปลองดูเอาแล้วกันนะ โอเคนี่ผมตัดสินใจที่จะขึ้น 6 ไปเลยนะ แล้วก็ ลงเป็นตัวอื่นไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมไม่เจอตัว Luchador เพิ่มนะ ก็ใส่ไปเป็นไอตัวของ โคโบโกะกับเอท็อกก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันได้เพิ่มมา2 trait เลยนะก็คือเฮฟวีเวทแล้วก็จักเกอร์นอต3 trait ดิได้เป็นเมนทอร์มาด้วยนะครับ ก็นั่นแหละดีขึ้นนะ ส่วนไอเทมนี่ผมไม่ค่อยจะแนะนำเลยใส่อะไรก็ได้ไว้ทำของรอให้พวกตัว fighter ก็ได้ พวกบัตเตอร์เอ็ดออฟไนท์เฮดโอเจเอ็ดออฟไนท์อะไรแบบนั้นนะเอาไปใส่ให้หมีใส่ให้บัมก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำพวกของ backline นะ เพราะว่าบอร์ดเรามัน Luchador ทั้งบอร์ดอะตัวแบกส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกตัว frontline เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วเนาะพวกตัว fighter นะครับ augment ที่ 2 นี่ผมก็เดี๋ยวลอง roll ดูว่าผมจะเอาอะไรนะ แต่ที่มีอยู่ตอนนี้คือไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ ถ้าจะดีก็เป็นพวก augment econ นะครับผมก็แอบคิดว่าเอาเป็น Water Lotus ดีไหมเอาแบบโดดที่แบบตายหมดเลยอะไรอย่างงี้ แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ Water Lotus มันนับความสามารถกับ Grand Slam ไหมนะ ผมเลยตัดสินใจไม่เอาเลยครับ แล้วลอง roll ดูได้มาเป็นตา Luchador เพิ่ม ยิ่งถ้าเกิดมีตัว Luchador เยอะเท่าไหร่แม่งก็ยิ่งเก่งครับเราได้ตา Luchador มาแบบนี้เราสามารถไปเล่นพวกตัวนอก comp Luchador ได้ด้วยนะอย่างเช่นโยเนะเอยวารัสเอยอะไรแบบนั้นน่ะแล้วก็ตา Luchador ใส่ให้มันแล้วก็ทำของให้มันแบบบอกเลยว่าเก่งแน่นอนนะครับผมก็เลยอ่ะโอเคสวยเลยนะแบบนี้ส่วนตัวผมก็เน้นเป็นตัว Luchador ส่วนใหญ่อยู่แล้วเน้นให้ดีที่สุดผมแนะนำเป็นพวก frontline ก็ได้นะ backline เอาเป็น2ตัว3ตัวก็พอไอนาเนี่ยใส่ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ก็ได้เป็นเน้นพวกหมีบั้มอะไรแบบนั้นให้เยอะๆดีกว่านะครับในช่วงท้ายเกมนะก็มาดูกันว่าผมจะแพ้บ้านไหนไหมแต่มันไม่แพ้อยู่แล้วเว้ยมันชนะแบบเกือบขาดลอยได้ทุกบอร์ดเลยนะแม่งเกรียนจริงๆนะครับ แม่งชนะทุกบอร์ดจริงๆนะครับ frontline ของแต่ละคนนี่คือยืนไม่ไหวเลยนะโดนกระทืบไปเลือดเหลือครึ่งหลอดแป๊บเดียวตายแล้วครับแล้วตัวเราแม่งก็เข้าไปกระทืบ frontline ต่อแล้วถ้าเกิดเลือดเหลือครึ่งหนึ่งแม่งกระโดดต่อ <laughs> คือแม่งโคตรเกรียนอะแล้วบอกเลยว่าเล่นโคตรสนุกเว้ยทุกคนลองถ้าเกิดเจอไอ้ Augment Grand Slam ผมแนะนำให้ลองเอามาเล่นหยิบมาเล่นดูแม่งเกรียนจริงๆ เก่งไม่เก่งไม่รู้อะแต่มันแน่นอนทุกคน <laughs> โอเคอันนี้ผมเจอหมีนะใน shop นะครับผมขึ้น7มาแล้วผมก็เลยอ่ะโอเคลงไปเป็น หมีแล้วก็ได้เป็น Luchador 4เรียบร้อยนะครับทำให้ความสามารถ Luchador เรามันเก่งมายิ่งขึ้นนั่นเองนะหมีเราก็ใส่เป็นของเหมือนเดิมเลยครับแต่ว่าจะเปลี่ยนนิดนึงเพราะว่าไอตัวของ fighter ใน patch เนี้ยมันปรับมานะครับมันจะไม่มีดูดเลือดในตัวแล้วนะมันจะได้เป็นไอ้นี่ความเร็วโจมตีแทนแต่ว่าไอตัวของหมีมันเป็น Edgelord เนี่ยมันก็ยังมีดูดเลือดอยู่แต่ผมแนะนำว่าใส่เป็น HOJ มันสักชิ้นหนึ่งก็ดีนะครับ HOJ IE Edge of Night อะไรแบบนี้ใส่ให้มันไปก็ได้นะจะได้แบบถึกๆหน่อยตายยากๆหน่อยนะครับเห็นปะแม่งชนะทุกบอร์ดไอ้อันนี้รอบนี้ผม tempo ขึ้น8ไปเลยแล้วมาดูคลิปรอบนี้ครับผมมี Luchador อยู่8ตัวโดดไปทีเกือบหายหมดเลยนะ <laughs> โดดไปทีแม่งหายหมดเลยก็ว่าได้นะครับคลิปไอ้ <laughs> แม่งโคตรเกรียนเนี่ยเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่เล่นโคตรมันโอเคได้ของมาดีอยู่นะผมก็น่าจะเอาไปทำเป็นของให้หมีนะครับได้เป็น Edge of Night แล้วก็ HOJ ด้วยแต่ว่าทำเป็น IE ไม่ได้นะขาดหมัดอันหนึ่งนะครับถ้าเกิดเจอตะหลิวเพิ่มเอามาทำตา Luchador ได้เปิดเป็น Luchador แบบสัก10อะไรงี้น่าจะเกรียนน่าดูนะแต่น่าจะเวอร์ไปเปิด Luchador 10เนี่ย <laughs> อันนี้ผมเอาไอตัวตา Luchador ใส่ให้ไอจิงไว้ก่อนนะแล้วก็ทำเป็นกุนซูให้มันนะครับก็ให้มันมี damage backline นิดนึงนะครับจิงมันก็พอที่จะมี damage ช่วยได้แหละมันเป็น sniper คู่กับไอนาได้นะครับ ก็ win streak ยาวๆเลยตอนนี้เงิน50เวล8เก็บเงินขึ้น9อย่างเดียวเลยครับไม่ต้องลงไม่ต้องอะไรเลยบอร์ดเราแม่งเก่ง <laughs> เก่งเพราะอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย <laughs> เก่งเพราะ Grand Slam นี่แหละดูดิเนี่ย frontline ของฝั่งตรงข้ามคือโดนกระทืบตายหมดอะแต่เหมือนบ้านนี้จะตึงอยู่นะเป็นบ้าน Crystal Gambit นะครับแต่ว่าหมีเราเข้าไปล้วงได้แล้วไงเรามีของให้หมีนะครับแล้วจิงเราก็ไล่ยิงตัวแผงหน้าตายไปหมดแล้วก็เข้าไปถึงแผงหลังก็เรียบร้อยครับชนะมาอีกแล้ว win streak 11 ไปแล้ว damage แต่ละตัวคือแบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันหมดเลยนะเพราะว่า damage มันมาจากทุกตัวได้เลยนะครับจากความสามารถของไอ้ Grand Slam มันเอง Augment ที่3นี่ผมน่าจะเอาเป็นเลบัตรเลดมั้งน่าจะเอาเป็นอันนี้นะครับเพราะว่ายิ่งเลือดน้อยมันยิ่งตีแรงไงผมก็เลยอ่ะโอเคเอาเป็นนี้ละกันทำให้บอร์ดเรามันเก่งขึ้นแหละเป็น Augment Combat นะครับอันนี้ผมเจอเป็นจิงแพนะก็น่าจะเก็บเงินขึ้นเวลครับไม่ roll ไม่อะไรทั้งนั้นบอร์ดแบบนี้เก่งเฉย <laughs> ทั้งบอร์ดคือมีแค่มอนโดแล้วก็นามอนโด3นา3แล้วก็หมีกับจิงไอ้เชี่ย win streak 11ผมจะหลุด <laughs> ดูดิเห็นปะกระโดดที frontline เขาเลือดเหลือครึ่งหนึ่งอะแล้วก็โดนกระทืบตายหมดนะครับแล้วเรามีโดด2รอบไงจากความสามารถของ Luchador ไงเนี่ยเห็นปะไอ้เชี่ยดูดีแม่งเกรียนจริงทุกคนเก่งจัด เก่งเพราะอะไรผมยังงงอยู่เพราะ Grand Slam เหรอวะ ไม่รู้ว่ามันนับยังไงอ่ะคือมันโดดไปเลือดเหลือครึ่งหลอด มัน stun แล้วมั้งมันน่าจะเก่งเพราะซีซีแหละเออมันน่าจะใช่เลยครับให้ผมเดานะ น่าจะใช่นะใครรู้สามารถ confirm ผมได้นะครับใครที่ไปลองเล่นมาแล้วนะแต่ผมไม่รู้มาก่อนนะครับว่ามันมีบอร์ดแบบนี้อยู่อ่ะคือที่ผมเจอนี่ผมเจอว่าความบังเอิญเลย <laughs> ผมอยากลองไงช่วงต้นเกมอ่ะใส่ตัว Luchador ไปเยอะๆแล้วช่วง stage 2ผมรู้สึกว่าเอ๊ะไอ้เชี่ยมันเก่งจังวะกระโดดทีฝั่งตรงข้ามตายหมดไอ้แล้วถ้าเกิดเราใส่ Luchador ทุกตัวในบอร์ดมันจะเป็นยังไงผมก็เลยจัดเลย content เลยแล้วมันก็ออกมาเก่งเฉยไอ้บ้าจัดในรอบวงนี้ผมอยู่มาเป็น Tear นะเอาตัว5บาทนะครับ Tear ผมน่าจะเอาไปทำเป็น น่าจะทำเป็นอะไรอ่ะผมไม่รู้ทำอะไรนะครับน่าจะไปทำเป็น Protector Vow มั้งเพราะว่าบ้ามันใส่วาวเก่งอยู่นะน่าจะทำวาวนะครับเพราะว่าผมอยากเก็บดาบไปทำ IE ให้2ตัวนั้นนะ damage บอร์ดเรามันเป็นกายภาพไงผมเลยลงไปเป็นวารัสก่อนไหมแต่ไม่น่านะครับผมน่าจะลงเป็นหมีมากกว่าเล่นแบบติดมันอะแต่อันนี้ตอนนี้ผมน่าจะลองใส่เป็นวารัสดูแต่รู้สึกว่าวารัส damage ไม่ได้เยอะไงผมเลยใส่เป็นแบบ Luchador ทุกตัวดีกว่า แอบคิดนะครับอ่ะโอเคเปลี่ยนเอาหมีใส่แทนมอนโดแล้วกันเพราะว่าผมได้หมีมาเพิ่มนะเราก็ยังเลือดร้อยอยู่นะครับก็ใกล้จะจบ stage 4แล้วด้วยนะตรงนี้นะครับ แม่งไม่มีใครไหวกับเราสักคน frontline คือยืนกันไม่ไหวเลยดูดิเห็นปะทุกคนเปิดมาคือเลือดหายไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะความเกรียนมันน่าจะอยู่ที่ตรงนี้แหละให้ผมเดาอะนะโดดมาปั๊บเปิดมาปั๊บโดดปั๊บเลือดหายไปครึ่งหนึ่ง burst แป๊บเดียวก็ตายแล้วครับ <laughs> ไม่ทันได้ยืนยื้อ fight อะไรเลยพวกตัว frontline ฝั่งตรงข้ามไหวหมดเลยนะครับทุกบอร์ดเลยเราตอนนี้ win streak 15ไปแล้วและรอบนี้ผมเจอเป็นโยเนะกับลีซินในบอร์ดแล้วก็วารัสด้วยผมขึ้น9ไปเรียบร้อยแล้วนะผมน่าจะเล่นโยเนะแทนไอ้จิงแล้วนะครับเพราะว่าผมอยากเล่นตัว fighter มากกว่าแล้วของมันเล่นโยเนะได้ด้วยนะใส่เป็น IE แล้วก็ คุณซูให้มันแล้วก็ใส่ตาโรชดอนะครับมันก็มีการตายรอบหนึ่งจากตาโรชดอนั่นเองนะ ก็เล่นเป็นโยเนะแล้วกันเดี๋ยวหา Edge of Night ให้มันผมอยากได้เกาะ2อันเลยอะเพราะว่าจะทำเอ้ยอันเดียวดิเพราะว่าผมมี Edge of Night ให้หมีแล้วนี่หว่า <laughs> นี่มึงโดดที creep ตายไปเลย <laughs> อันนี้ผมอยากได้เกาะอันหนึงแล้วก็น่าจะหยิบดาบอันหนึงทำ IE ให้หมีนะครับโอเคเดี๋ยวมาเปิดของกันได้มาเป็น component 3ชิ้นเลยนะโอเคเงินเรา101อ่ะ <laughs> อันนี้ผมแอบแวะ roll หรือเปล่าไม่ชัวร์นะครับผมจำ gameplay ผมไม่ได้แล้วว่าผมเล่นไว้ยังไงนะแต่ว่ามีผม2ไปแล้วน่าจะไม่ roll มั้งผมน่าจะเก็บเงินขึ้น9ไปเลยเว้ยจริงๆนะเพราะว่าบอร์ดผมมันเก่งอะเก่งเพราะอะไรไม่รู้แต่รู้ว่ามันเก่งอะ ส่วน item อันนี้น่าจะเหลือนะครับเป็น component ชิ้นเปล่าๆหยิบมาเป็นธนูแล้วกันไม่น่าเอาไปใช้อะไรนะครับอันนี้ผมน่าจะก็มีธนูแพรอยู่นี่หว่าโอเคผมได้ทำเป็น red buff เนาะสวยอยู่บอร์ดเราขาดตัดฮิวนะครับ ก็เงิน100ตรงนี้ roll หรือเปล่าตัดสินใจไม่ roll นะครับขึ้น10เลยดีกว่า5 บาท3ดาวต้องมีให้เห็นแล้วตานี้ด้วยบอร์ดแบบนี้นะ <laughs> ไอ้เหี้ยตัว Luchador ทั้งบอร์ดพาจบเวล10 5 บาท3ดาวได้อะ คิดดูดิทุกคนแม่งเก่งอ่ะเกรียนจัดลองไปเล่นดูครับสนุกจริง อันนี้ก็ win streak อยู่นะ แล้วก็น่าจะขึ้น10 turn นี้เลยไหมเพราะว่าจะรีบขึ้นไป roll ก่อนนะครับเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามตัดตัวเราแล้วมันจะมีโอกาสแบบ ไม่ฮิตได้เนาะผมเลยโอเคขึ้นเลยไหมขาดนิดเดียวอ่ะน่าจะขึ้นเลยนะผมเป็นพวกแบบขาดนิดเดียวไม่ได้ผมขึ้นไปเลยไม่ชอบปล่อยให้คาใจนะครับ เจอเป็นโยนี้แพ้เรียบร้อยอันนี้เจอเป็นตัวอื่นผมไม่น่าจะใช้แล้วนะพวกตัว5 บาทนะครับอะไรพวกเนี้ยใช้เป็นตัว Luchador ล้วนๆเลยอันนี้ผมพยายามหาบั้มก่อนนะ ได้เป็นโยเนะ2ดาวเรียบร้อย หาบั้มนะครับเหมือนจะไม่เจอบั้มนะแต่ว่าลงไปเป็นรีซินแทนโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อย roll ต่อรอบหน้าแล้วกัน Top four เรียบร้อยครับกับบอร์ดแบบนี้เลือดยังร้อยอยู่เลย <laughs> โอเค roll ครับได้โยเนะมาผมรู้สึกว่าเกมนี้น่าจะเป็นโยเนะและ3ดาวนะครับออกมาโคตรเยอะแบบนี้เกมมัน spoil แล้วไงโอ้โหเจอโยเนะอีกแล้วนะครับตัวที่5เรียบร้อย แล้วเป็นมอนโด2ดาวแต่ผมอยากได้บั้มตัวหนึ่งก่อนนะตอนนี้ โอเคออกสักทีนะครับบั้มแต่ว่า ผมไม่มีตัว Luchador เพิ่มไง ต้องน่าจะเอาโยเนะลงไปก่อนนะครับโยเนะตัวนี้ไม่เข้าธีมนะไม่ได้เป็นนักมวยปั้มนะครับ <laughs> แต่ว่าเจอโยเนะใน shop เป็นโยเนะ6ตัวเรียบร้อยแล้วก็ยัง win streak ได้อยู่อะ ยังไม่มีใครเอาผมลงเลยอะบอร์ดคนอื่นมันก็ไม่ได้อ่อนนะเว้ย4 บาท2ดาวอะไรเงี้ยของ3ชิ้นเนี่ยบอร์ด Star Guardian เนี่ย ยังยืนกับบอร์ดเราไม่ไหวอะเห็นปะไอ้เชื่อคือไม่เกรียนจัดบอร์ดเรามันโดดไม่หยุดไงซีซีมันหนาด้วยแหละทุกคนซีซีคือ10ตัว ตัว Luchador เราทุกตัวใช่ไหมตอนนี้มี9ดิก็ซีซี9รอบอะกระโดดของมันอะ <laughs> กระโดดเทียบกันก็กระโดดประมาณเกือบ20รอบเลยนะ fight หนึ่งนะครับ <laughs> มึงบ้าจัด <laughs> ในวงนี้ผมหยิบเป็นตา Juggernaut นะเพราะว่าบอร์ดผมมีไอ้มอนโดเป็น Juggernaut เนี่ยผมก็เลยเอาตา Juggernaut ไปใส่ให้บัมแล้วกันบัมเราจะได้ติด Juggernaut ด้วยเนาะ แล้วก็น่าจะย้ายของแท้งมาให้บัมนะถ้าเกิดบัมผม2นะครับเราเจอโยเนะอีกแล้วตัวที่7แล้วนะครับตรงนี้บ้าจัดโยเนะออกไม่หยุดแต่ว่าผมอยากได้ Luchador มาใส่อีกตัวหนึ่งว่ะ มันมีตัวไม่เข้าตีมาเดโยเนะตัวนั้นน่ะที่ไม่ได้ใส่ของอ่ะ <laughs> มันไม่เข้าตีมเท่าไหร่นะอันนี้เดี๋ยวย้าย power up มาใส่ให้โยเนะสักนิดหนึ่งแล้วกัน น่าจะหยิบเป็นอะไรดี Tiny Terror ไหม น่าจะ Tiny Terror นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเลือดเล็กแล้วมันจะตีเร็วขึ้นไงเอ้ยไม่ใช่เลือดเล็กอะไรล่ะตัวเล็กแล้วมันจะตีเร็วขึ้นเออเลือดเล็กซะแล้ว โอเคก็ใส่โยเนะไปก่อนแล้วกันแต่จริงๆไม่ค่อยเข้าตีมนะคาใจนะครับวันนี้ <laughs> แล้วบอร์ดนี้คือ Crystal Gambit 7ตัวแบบเรืองแสงมาเลย แต่ไม่ไหวกับเราหรือเปล่าเหมือนจะไหวไหมแต่ว่าผมยังโดดได้อยู่นะครับตัวที่เหลือเรา แล้วเข้าไปถึงแผงหลังเรียบร้อยแล้วกระโดดไม่หยุดซีซีหนาจัดหนาเตอะแล้ว stun ไปอีกแล้วโยเนะยังอยู่ตรงนี้ไล่ฟันเก็บไปหมดเลยนะครับ <laughs> ไอ้แค่ Crystal Gambit 7อะไอ้เหี้ยเวล9ด้วยนั่นอะบอร์ดเขาก็ไม่ได้กากนะเว้ยแต่บอร์ดเราแบบเนี้ยกระทืบได้อะคิดดูอะทุกคนไอ้เหี้ย ว่าจัด อันนี้ผมเจอหมีนะ ผมน่าจะเอาหมีไปลงแทนโยเนะแน่นอน เพราะว่าโยเนะตัวนี้มันไม่เข้าตีมนะครับ มันคาใจไง เดี๋ยวมา position เอาทำหน้าปกกันดีกว่านะครับวางกระจุกกระจุกไว้หน่อย <laughs> ไอ้เหี้ยบอร์ดแบบนี้มันเก่งเพราะอะไรวะ เก่งเพราะซีซีเลยเนาะ <laughs> แม่งบ้าจัด โอเค เดี๋ยว position นิดนึงนะครับ นี่ ทำหน้าปก นี่ครับ ยืนกันเป็นกระจก คือโยนเกมเต็มที่อ่ะ คือเล่นแบบถอดสมองเล่นอ่ะตาเนี้ยทุกคน <laughs> อันนี้บ้าน Star Guardian นะครับ บอร์ดไม่ได้กากนะ เดี๋ยวมาดูความเกรียนของบอร์ดเรา บอร์ดเขาคือแบบ2ดาว3ดาวทั้งนั้นเลย หน้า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 เลย แต่ว่าก็ยังไม่ไหวกับเราอยู่ดีเห็นปะเนี่ยอยู่นี่ไล่ฟันหมดเลยหมีไล่ตบหมดเลย <laughs> ไอ้บ้าจัด ซีซีเรามันเยอะแหละทุกคนจริงๆ แล้วฝั่งตรงข้ามคือจะตายกันหมดแล้วนะครับไอ้บอลเลือดเหลือ17อีกคนหนึ่งเลือดเหลือ14แต่โยเน่ผมก็จะ3แล้วแหละขาดอีก2ตัวเอง ผมไม่น่าจะขายบอร์ดไหมที่ผมเล่นตอนนั้นนะผมคิดว่าเอ้ยทำไมมันจบตีมเข้าตีมดีวะ จะขายบอร์ดทำไมเนาะ จบแบบนี้ดีกว่าเนี่ย Luchador 10ตัวเนี่ยไอ้แค่มาขายบอร์ดมันไม่ใช่เว้ยแต่สุดท้ายก็เหมือนจะไม่ฮิตไหมไม่ spoil แล้วกันเดี๋ยวรอดูเอาแล้วกันนะครับแต่นี่ล็อบบี้นี้เป็นล็อบบี้ปูข้างนะครับปูโหดนะแต่ว่าบอร์ดเราคือไหวแน่นอนซีซีเราเยอะแต่ปูนี่ไม่ได้รับซีซีนะทุกคน damage มันมาเรื่อยๆนะ อันนี้เปิดของนะครับได้จากปูมา2ชิ้นก็หยิบเป็นอนิมาแล้วก็Protector Vow มันชื่อสปิริตวิเศษดิเมื่อก่อนมันเป็นไอเทม artifact เว้ยไออนิมาเนี่ยทุกคนไอเกาะเขียวๆเนี่ยเมื่อก่อนมันชื่ออนิมาอะไรนี่แหละมันมาเปลี่ยนชื่อเป็นสปิริตวิเศษนะผมอาจจะเรียกผิดนะครับบางทีต้องขออภัยไว้นะ โอเคโลครับโยเนะขาด2ตัวโอเคโยเนะขาดตัวเดียวครับตรงนี้ ขายพวกตัวไม่ใช้ทิ้งไปแล้วได้เป็นบัม2ดาวมา แล้วก็น่าจะเอาหมีลงไปอีกตัวหนึ่งนะครับให้มันเป็น Luchador ทุกตัวเหมือนเดิมส่วนของนี่ผมน่าจะเอาใส่ให้บัมนะบัมเราใส่ของแท้งเก่งที่สุดนะครับว่าบัมมันตัวมันหนาใส่ของแท้งดีกว่านะใส่ของ fighter ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เก่งเท่าที่ควรอะบัมมันเหมือนเป็นตัวแท้งมากกว่า โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้ผมเจอไอบอลนะครับมาดูกันว่าจะไหวไหมนะบ้านไอบอลคือ โพดิจี้นะครับโพดิจี้แบชชั่น เหมือนจะไม่ไหวกับเราหรือเปล่าฝั่งตรงข้ามไอบอลคือบอร์ดโหดอยู่นะแล้วหมีเราเข้าไปล้วงได้เรียบร้อยแล้วไง เลาะแผงหลังไปเนียนๆนะครับ <laughs> แล้ว patch เนี้ย หมีหาง่ายด้วยเว้ยเพราะว่าเมื่อก่อนหมีมันจะแย่งกันเยอะใช่ไหมก่อนปรับก่อน nerf อะแต่ช่วงนี้คือไม่มีใครเล่นหมีเลยหมีหาง่ายจะจัดหมีไม่มีบอร์ดเล่นเลยยกเว้นบอร์ดเนี้ยผมแนะนำเลยไปเล่นบอร์ดเนี้ยได้แกนสแลมมาเล่นบอร์ดเนี้ยแม่งโคตรโหด แล้วผมขาดโยเนะหนึ่งตัวผมเริ่มหงุดหงิดแล้วไอ้เชี่ยขายบอร์ดแม่งเลยดีไหมเนี่ยคิดอยู่นะครับแต่ฝั่งตรงข้ามได้ตัดไหม scout ดูหน่อยเหมือนจะไม่ได้ตัดนะอยู่แค่เวล9นะครับเงินหมดด้วยขายแม่งเลยโยเนะตัวเดียวให้มันเข้าคอนเซปต์จบ5บาท3ดาวสักหน่อย ได้โชว์ความเฟี้ยวของบอร์ดไงจริงๆผมชนะเลือดร้อยได้เลยเว้ย ผมพูดได้เลยว่าเกมนี้ผมสามารถชนะเลือดร้อยได้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามคือไม่ไหวกับผมแน่นอนแต่ที่ผมเลือดลดเพราะว่านี่แหละครับผมต้องขายบอร์ดเนี่ยเนาะ มันไม่จบ5บาท3ดาวสักทีอะดิไอ้เชี่ยโยนี่มันไม่ออกอะผมขายบอร์ดไปหลายตัวนะแต่ก็ยังไม่ออกอยู่ดีนะครับ เนี่ยถ้าเกิดผมไม่ขายบอร์ดผมว่าผมชนะบ้านนี้ได้เว้ยแต่นี่ผมต้องขายนะเพราะว่าผมต้องการโยเนะ3ดาวจริงๆให้มันจบคอนเทนต์นะครับเรียบร้อยเลย เอ้ยเวกันคือชนะเลือดร้อยไปแล้วอ่ะแต่มันจบ5บาท3ดาวมันเฟี้ยวกว่าไง แล้วขาดอีกแค่ตัวเดียวนะครับเงินผมก็จะหมดแล้วด้วยน่าจะต้องขายตัวอื่นทิ้งแล้ว มาหรือยัง มาหรือยัง นา2ตัวครับได้2บาท ไอ้เชี่ยได้บัมมาเพิ่มแต่ว่าไม่ได้อยากได้บัม แล้วเงินจะหมดแล้วครับอยู่ในแค่ตัวเดียว ยังไง <laughs> ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเขาเจอแล้วเขาตัดนี่คือจบเลยเว้ยทุกคน จบเลยอะตัว5บาทมันมีในพู9ตัวพอดีไงถ้าฝั่งตรงข้ามเขาตัดคือจบเลย แต่ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเขาเจอไหมนะผมน่าจะไม่ไหวนะครับเพราะว่าเหลือแค่นี้มันจะไปไหวได้ยังไงแหละลุ้นอย่างเดียวว่าจะได้โยเนะตัวสุดท้ายของเราอะนะ ในรอบวงนี้ก็หยิบตัว5บาทครับเอาไปขายเพื่อที่จะเอาเงินมาโลแน่นอนเอาเป็นเรซินนะของไม่ได้ใช้แล้วผมต้องการเงินตอนนี้เงินผมหมดแล้วดิเราไม่ได้มี augment econ ด้วยทุกคน <laughs> เรามีแต่ augment กระโดดและโอ้โหไอ้เชี่ยเรียบร้อยครับสักทีออกมาโดยไม่ต้องโลนะครับน้ำตาจะไหลหาตั้งนานแม่งเอ้ยดีนะฝั่งตรงข้ามไม่เจอนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามคือเขาฮิตสเวน3ไปแล้วด้วยนะถ้าเกิดผมไม่เจอโยเนะ3เนี่ยผมตายแน่นอนผมว่าถ้าเกิดเป็นบอร์ด Luchador 10ตัวผมก็น่าจะไม่ไหวนะเพราะว่าบ้านเขาเริ่มฮิตนู่นฮิตนี่แล้วอะแต่ก่อนหน้านั้นอะเขาเหลือเลือดชีวิตเดียวใช่ไหมเขายังไม่ฮิตสเวน3อะก่อนหน้านั้นอะถ้าก่อนหน้าที่ผมจะโลหาอยู่เนี่ยถ้าเกิดผมปิดเกมไปผมไม่ขายบอร์ดผมว่ายังไงก็ชนะเลือดร้อยแน่นอนนะครับ เกมนี้ก็เลยจบที่5บาท3ดาวแทนแล้วกันนะ แล้วโยเนะ skill คือเบียวที่สุดแล้วนะครับ Cock up stop หยุดเวลาครับแล้วไล่ฟันเรียงตัว damage คือ true damage ตัวละ10,000 <laughs> ไอ้ skill แม่งเท่สุดแล้ว5บาท3ดาวเซตนี้นะผมชอบสุดแล้วโยเนะเนี่ย ก็น่าจะจบแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามเขาไม่กดยอมนะเขาให้ผมโชว์นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเขามากเลยให้ผมโชว์โยเนะตั้ง2รอบเลยนะครับ จริงๆเขากดยอมไปเล่นเกมใหม่ดีกว่าโอเคจบไปแล้วสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะกับบอร์ด Luchador 10 ตัวกระโดดทั้งบอร์ด ฝั่งตรงข้ามยืนไม่ไหวตายหมดเลย ชนะเลือดร้อยได้จริงๆนะ พูดเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันทำได้จริงๆ แต่ว่ามันจบไม่เท่ดิเลือดร้อยอ่ะ5 บาท3ดาวมันเฟี้ยวกว่า <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน